ราณเพิ่นว่าไว้ คันผู้ข้าหยาดน้ำใต้ต้นฮ่มโพธิ์ศรี ขอให้มีบุญหลาย อย่าได้มีดอกความฮ้อน เดือนดาวฟ้าฝนลมได้พร้อมพร่ำ กำอยู่ฟ้าผู้ข้าได้ส่งไป ขอให้ได้ลูกแก้วคู่ประเสริฐดอกบุญมี เป็นพญาบารมี บวชเป็นดอกยาคูเจ้า อารามหลวงใหญ่กว้าง บรรลือล้ำดอกทั่วแดน อัศจรรย์ใจโอ้ ข้าวสารอยู่ในโอ่ สิยอคอตอดไก่ ไม้ไผ่อยู่ก่อ สิยอคอตอดช้าง ปลาย่างอยู่หิ้ง พญาแตนเต็งสวบแมวแมวเหลือๆ ใจแท้ ไปแถหัวบวช หนูซิงตาสวด นั่นเป็นแม่ออกคำ ตำข้าวดอกส่งเพลเด้อโยมเด้อ นี่เป็นคำกลอนอีสาน นี่เป็นคำกลอนอีสาน หรือผญาธรรมสมัยโบราณ ให้โยมไปแกะเอาว่า หนูซิงตาสวดเป็นแม่ออกคำ ตำข้าวส่งเพล หรือว่าไม้ไผ่อยู่ก่อสิยอคอตอดช้าง เป็นหยังไม้ไผ่คือยอคอตอดช้าง เป็นหยังข้าวสารอยู่ในโอ่คือยอคอตอดไก่ นี่เป็นปริศนาธรรมให้โยมได้แกะได้แปลเอาเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งสิมาเฉลย